ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ลูกค้าครับก็นำตู้มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพื่อให้เรามาจูนให้ครับผมวันนี้เราก็ทำการจูนครับลูกค้าก็เพิ่ม cross เป็น cross ดิจิตอลจาก cross อนาล็อกครับผมแต่ตอนนี้เป็นระบบสองทางครับผมระบบสองทางก็ cross ดิจิตอลก็ช่วยได้นิดหน่อยครับคือช่วยดึงจากเสียงกลางมาหาเสียงเบสได้ครับผมครับและช่วยดีก็คือความใสสะอาดความเรียบง่ายของเสียงครับตอนนี้ผมก็ทำการลงโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเป็นโปรแกรมสองทางนะครับผมครับลูกค้าใช้สองทางแล้วก็ลงโปรแกรมสองทางให้ครับผมครับหาความถี่ที่มันหายมันหายเพราะอะไรมันหายเพราะตู้ phase กันเลยหรือเปล่าครับผมประมาณนั้น Power ก็เป็นของ เอฟ เอ ทั้งหมดเลยนะครับผมครับ Power ชัยภูมิบ้านเราเองครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่สุดยอดมากตอนนี้ครับสำหรับ Power ครับตอนนี้ก็เช็คสัญญาณครับสัญญาณก็มาจากคอมครับ interface มาเข้า mix ครับผมเข้า mix ก็เข้ามาหาที่ cross แต่การจูนครับต้องพยายามแฟดเลยนะครับในช่อง mix เราต้องแฟดเลยนะครับห้ามผ่าน อี คิว ผ่านอะไรครับผมครับตั้งแฟดเลยเพื่อให้สัญญาณมาจากเครื่องสมบูรณ์ที่สุดครับผมครับผมตอนนี้ที่เราเจอปัญหาครับคือทางด้านเสียงแหลมเห็นไหมครับที่เราเจอปัญหาครับคือทางด้านเสียงแหลมครับแรงมากครับผมเราจะทำการ อี คิว ตรงนี้ลงสักหน่อยครับเพื่อให้เสียงมันกลมกลืนมากขึ้นครับผมเสียงแหลมแรงข้อดีคืออะไรครับดังแรงครับแต่ความหนาหายช่วงนี้ครับเห็นไหมช่วงนี้ครับผมครับความหนาจะไม่ค่อยมีครับผมเราต้องลดฝั่งนี้ลงครับผมครับฝั่งนี้ลงครับจำไว้ครับเน้นลดส่วนที่เกินครับผมไม่ต้องไป boost ส่วนที่ขาดครับในการทำระบบครับผมทำอย่างนี้ตลอด ครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้จะโอเคในการลดนะครับผมครับถ้าลดเยอะไม่ได้ครับมันจะผิดเพี้ยนไปเยอะกว่านี้ครับผมเราพยายามพยายามหนีความถี่ของตู้ไปไกลครับผมถ้าเราไป boost ไปอะไรของมันมากมายครับจะส่งผลต่อลำโพงได้ครับผมก็จะประมาณนี้ครับเน้นลดห้าม boost ครับผมหยุดเลยเรื่อง boost ครับถ้าจะไป boost อะไรในระบบขึ้นครับรับรองว่าดอกมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าเขาทำงานผิดความถี่ครับผมครับเสียงที่ออกมาครับ อาจจะไม่ใช่เกิดจากเพราะดอกดังเกิดจากการ phase กันจุดนั้นจุดนี้ครับทำให้บางเสียงมันหายจากประมาณนี้ครับผมทีนี้เรามาดูเสียงเบสกันเป็นยังไงครับผมเสียงกลางผมได้แล้วครับ เสียงเบสก็ถือว่าโอเคครับนี่เป็นตู้ บี วี ครับตู้ บี จะได้ bandwidth ที่กว้างมากขึ้นกว่าตู้เทอร์โบครับทำให้ได้ยินเสียงที่แรงกว่าตู้เทอร์โบครับแต่ตู้เทอร์โบครับจะมีความถี่โด่งจุดไหนจุดหนึ่งครับเพราะว่าตู้ตัวนี้ครับเขาคัดไปเป็นความถี่ช่วงกระเดื่องอย่างเดียวครับอันนี้เป็น บี วี ครับจะได้ความกว้างของความถี่ครับเวลาเราเปิด เพลงจะได้ทุกแนวครับผมครับแต่ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปครับตู้ บี วี ข้อเสียแบบหนึ่งครับเทอร์โบอาจจะข้อเสียแบบหนึ่งแล้วแต่ลูกค้าชอบครับผมครับ ตู้ บี วี ก็โอเคครับที่ผมดูกราฟมาครับทีนี้เรามาหาจุดตัดเสียงเบสกับเสียงกลางครับตรงนี้ก็สำคัญหนึ่งจุดครับจุดต่อเสียงเบสเสียงกลางเป็นจุดสำคัญหนึ่งจุดครับแต่การตั้งตู้ครับต้องเป๊ะจริงครับผมเราไม่สามารถทำ phase ไปให้ตรงได้เพราะว่าบางครั้งตู้ลูกค้าอาจจะแขนขึ้นหรือตั้งคนละจุดครับเซ phase ตัวนี้จะหายทันทีครับผมแล้วก็แค่จูนพอคร่าวๆครับพอใกล้เคียงให้ลูกค้าครับเพราะว่าเราไม่สามารถเจาะจงไว้ได้ว่าเออตู้ตรงกลางต้องอยู่ตรงนี้ทุกงานนะไม่ได้ครับตรงนี้ครับเราต้องพยายามจูนแบบใกล้เคียงให้ลูกค้าครับผมเรามาชมกันครับผมดูเสียงกลางครับเห็นไหมครับผมครับนี่ถ้าจุดตัดไม่ตรงเห็นไหมครับตรงนี้หายทันทีเห็นไหมครับไม่มีเลยครับผมตรงนี้ความถี่ตกทันทีทีนี้ผมจะทำให้จุดตัดตรงกันครับผมว่าเป็นยังไงครับผมว่าตัวนี้จะขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้จุดตัดตรงกันไหมครับเส้นนี้ครับความถี่ตรงนี้เพิ่มอัตโนมัติถ้าจุดตัดตรงกันแต่ถ้าจุดตัดไม่ตรงกันแบบตอนแรกนะครับตรงนี้หายไหมครับผมเขาจะไม่คูณกันเขาจะหักล้างกันครับนี่คือการทำ delay กับไม่มี delay ครับนี่ก็คือทฤษฎีการทำไมต้องทำ delay ครับทำไมต้องทำ alignment ของตู้ครับผมคือจุดนี้คือสุดสำคัญที่ผมก็ทำไปพอคร่าวเพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่ตั้งตู้อาจจะไม่อยู่จุดเดิมครับผมแต่ถ้าตั้งตู้อยู่จุดเดิมครับช่วงนี้มาเต็มแบบที่เราจับไมค์ครับผมก็ประมาณนี้กับการทำ delay ของตู้ครับผมมาทีนี้มาทดสอบฟังเสียงเพลงกันเลยครับผม
อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแทงปาดน้อยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละจบแบบเท่ๆในผลงานเพลง พิเศษแม่เฒ่าข้างรถแห่น้ำเด้อ แม่เจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละได้ข่าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา แม่เจ้าไปดีเป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบที่ที่ยินดีน้ำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบังไฟ องค์ผาแดงพังที่นางไอ จะชดแห่ไหลรวมใจจัดงานงานทำนาฟ้าฝนไม่ดี ก่อนปีนี้มีน้ำทำนาจุดบังไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้า